สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ห้าเดือนห้าปีหกแปดนะครับผม สูตรแยกสี่ฮานอยเมื่อวานนี้เข้าสอง สองฮานอยนะเป็นฮานอยเฉพาะกิจเก้าสอง แล้วก็ฮานอยพิเศษนะสามเก้าเก้าสาม นะว่าจะเข้าสามนอยก็ ทำไม่ได้เนาะนอยสุดท้ายนะเจาะไม่เข้านะก็คิดว่าจะเป็นแปดเอาแปดสอง เอาแปดสองไม่เอาสามสอง เด่นมาอยู่เด่นมาสามนอย อ่ะก็มาตามกันต่อ มาตามกันต่อ มาเริ่มจาก ฮานอยเฉพาะกิจ อืมเฉพาะกิจนะครับสี่กับสามก็จะมี สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หก สามเก้าสามศูนย์ตามด้วยสามหกกัน สี่เจ็ด สามเจ็ด สี่แปดแล้วก็สามแปด ตัวฟันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสาม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่เก้าสี่อ่าสามเก้าสามศูนย์สามหกแล้วก็สี่ศูนย์ สำหรับนอยแรกนอยเฉพาะกิจก็จบลงไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ แปดกับเก้ามา เมื่อวานนี้ให้แปดนะไม่มาเลย อ่ะแปดกับเก้าต่อ เมื่อวานให้แปดกับสามกับสามเนาะแปดมาแปดไม่มาแต่ว่าสามมา แปดกับเก้านะครับก็จะมี แปดศูนย์ แปดห้า แปดสอง ส่วนเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้าตามด้วยเก้าสอง ตัวกัน แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดหก อ่ะฟันแปด แปดตัวเดิมแปด เมื่อวานนี้ก็แปดวันนี้ก็แปด ตัวนี้นะครับแปดสอง แปดห้า แปดสองแปดห้าแล้วก็แปดศูนย์ อ่ะเก้าห้า แปดแปดศูนย์แปดสองแปดห้าแล้วก็เก้าห้านะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยพิเศษ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ เมื่อวานนี้ฮานอยปกติออกตองหกเนาะ หกหก หกหกหก วันนี้ก็แปดกับเก้า แปดกับเก้านะครับก็จะมีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดสอง เก้าศูนย์เก้าสี่ตามด้วยเก้าสองกันแปดหกเก้าหก แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ตัวฟันเราเป็นเลขแปดตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดสองแล้วก็เก้าศูนย์ ฮานอยปกติก็ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี อ่ะเก้านะครับผมเก้ากับแปดนะ สามน้อยเก้ากับแปด เก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าห้า แปดศูนย์แปดสี่ตามด้วยแปดห้านะครับตัวกัน เก้าหกแปดหก เก้าเจ็ดนะ แล้วก็เก้าหนึ่ง สำหรับหน่อยนี้ผมผมคิดว่าเก้านะ ผมคิดว่าเก้ามากกว่า ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็แปดสี่ ฮานอยนะครับสูตรแยกสูตรแยก สี่นอยก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขเก้า เลขแปด มีเก้ามีแปดมีห้า ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์นะเอาเอาศูนย์ก็แล้วกัน นะเก้าแปดศูนย์นะครับผมพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ สามนอยนี่แหละเก้าแปดศูนย์นะพี่พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขเก้า เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์ได้เลยหรือว่าเวลาไปซื้อก็ขอก็ขอให้เน้น เอ่อขอให้เน้นเลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นะประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปหวยลาวพัฒนา เวลาพัฒนางวดที่แล้วก็เข้าเป็นตัว ก็เข้าในหกคู่หกคู่อยู่นะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะเข้าอยู่เนาะ หวยลาวนะ อ่ะไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ